ไหนอะ
ธัญญาโอเคสวยครับใส่แดมด้วย
โอ้ใส่แดม
เหลืออีกหนึ่งครับ
AA เหมือนกันใช่ไหม
แล้วอยู่ที่เดียวกันอยู่ที่เดียวกัน
แซดซูแซดซู
ไหนไหนไหนเอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ประยุทธ์เลี้ยวผิดทาง
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยอะไรอยู่ไกลแล้วนะ
เอ้ยเก็บยกทีมไม่ไหวนะ
ไม่นะคุณประยุทธ์
ประยุทธ์ ถ้ายิงไม่ได้ก็ยื้อไว้คะแนนไหลแล้ว
กำลังไป
ทำไมคุณประยุทธ์แบบนี้
หมดเวลาพอดีเชื่อเลย
ปากกระบอกปืนนี่บางดอกไม้เลยนะ
เบียดแต่รู้จักเขาเบียดเพื่อน
หมดเวลาพอดี
โอเคครับผมเก่งมากครับ
เออเอเอสู้เอเอ
ข้างหน้าในเมืองอยู่ในบ้านนั่น
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อ๋อเนี่ย
ลุมข่มขืนมัน
โลมันนั่นแหละ
โอ้ย ยิงแค่ผ่านตรงช่อง commander ก็ตายแล้วอะ
BR4ST
commander มองไม่เห็นพี่เลยสละรถกัน
นี่เหรอแค่ท็อปร้อย
อาจจะเป็นวิดวิวก็ได้นะ
ผมก็จะอ้อมมาเหมือนกันนะ
วิดวิวไม่น่าไหวนะ
เฮ้ยเลปเพิร์ดสนิกกี้เลปเพิร์ดสนิกกี้
นี่ไงนี่ไงว่าแล้วเชียว
ตรงไหน
ผม spot ได้เนี่ยเห็นปะ
ตรงนี้คันหนึ่งเอฟแล้วเปิด
เฮ้ยยิงพลาดยิงพลาดยิงพลาดซ้ำเลยซ้ำเลย
โอ้มันยิงตีน
2 4 2 4 2 4ตรงนี้2 4
ตาย
สวยสวย
ตรงเนี้ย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 2 4 2 4
อ๋อตรงนั้น
มาแล้วไอ้รถลอยยางยังไง
เฮ้ยล่อมันมาล่อ
เก่งมากเก่งมากฟอนเก่งมาก ดีแล้วที่ support C อยู่
ด่วนให้ซ่อมหน่อย
เอามา
นั่งเฝ้าแถว A ไปแล้วกัน
ผมเปลี่ยนเป็นจรวดแล้วนะ
ไม่อยากโผล่ไปไหนแล้ว
คิดผิดแล้ว
ขอข้าก่อน
เปลี่ยนจรวดแล้ว
ประยุทธ์มีคันหน้าอยู่คันหนึ่งใช่ไหม
มีรถถัง
ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย
ค่อยๆโผล่ไปแล้วไปเราอ้อมๆไปดีกว่า อ้อมๆไปไม่ต้องปลอดภัยอยู่
กำลังวิ่งไป
spot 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 เรียบร้อย
โอเค
หรือมีหน้าที่เป็นปืนกลหนักยิงกดได้
เอ๊ะตาฝาดไปหรือว่าอะไร
ดีที่มันมุมเด้งพอดีนะเนี่ย
มีค่าศึกกำลังมาเอคันนึง
เป็นพลาดแล้วเอาแล้วเปิดมาอยู่
ให้ผมรอให้ไหมอ่ะเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอ
ไม่ต้องให้แทมต้องให้แทมเข้าไปก่อนต้องให้แทม
เออนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วรถถังรถถังรถถังแคนาดา นั่นไง
2 4
เรียวอ้วน
โอ้ย
เอา
เอา
ทางไหน
ตรงนี้ใกล้ๆมันใกล้ๆกันเลย
โอเคโอเคกำลังไปเดี๋ยวไปช่วยสมทบ
เออนั่นแหละ
เอา
เหลืออีกสามเหลืออีกสามเหลืออีกสาม
เออน่าจะเป็นรถถังหมดแน่
ปอนคุมตรงนี้ไปนะคุมตรงนี้ไปเดี๋ยวพี่ไป support ทาง C ก่อน
อะไรนะพี่คุมกันพี่ใช่ไหม
คุมตรงนี้คุมตรงนี้เลยคุมตรงนี้แหละ
โอเคพี่
โอเคเป็นไงบ้างคุณนพ
C เข้าได้ไหม
มัน sneaky หายไปแล้ว
ประยุทธ์ C มันได้ไหมอยู่ใกล้
ขอดูสถานการณ์รอบ
ๆอ่ะแป๊บนึง
อาจจะตรงดีนะคุณนพ
แถวตรงนั้น
เดี๋ยวยึดให้เคลียร์เอาตรงนั้นเลยเหรอจุด A เลยเหรอนะ
ใกล้แล้วมันอ้อมมาแล้วมันอ้อมมาแถว A แล้ว
เหลือ3คัน
สัญญาพร้อม
โอเคเดี๋ยวประยุทธ์เข้า C นะเดี๋ยวผมจะไปทางช่วยทาง A เหรอ
ตายแล้วปืนหนูพัง
ดูแล้วกำลังเข้าถอยมาได้ไหมถอยมา กำลังมาแล้ว
พี่
อาร์ตี้ลงได้นะนั่นตรงนั้น
ทำอะไร
หัวแตก
โอ้เจ
พี่เราชนะแขนมามือได้แล้ว
อย่างน้อยตานี้ก็ตายคุ้มแล้ว
ใช่เราเก็บฟอลคอนได้แล้ว
เราบอกว่ากูแค่ตายคนอื่นกูดีใจแล้วล่ะ
สายแฟงไม่ตั้งมีคันไอ้เหี้ยเยอะกูเตะ
โดนยิงกันเนอร์
ช่วยช่วยช่วย มาแล้วเว้ย
กูว่าเข้าเอดีกว่า
คันกูอย่างใหญ่เสือกยิงกันเนอร์กูตายซะเด้อ
มัน
บินมาทางโกดังนะเข้ากำลังเข้าซี
ใครเจออะไรก็ mark เลยแล้วกัน
อยู่ซ้ายมือคุณซุดนะนั่นไง
นี่มันออกไปที่โล่ง
แคนนอนบาเลน
โอเค
ยิงชาร์จเลย
โอ้ยเชี่ยโดนได้อยู่
ชาร์จเลยชาร์จเลย
แกมอยู่ข้างล่างใช่ป่ะเมื่อกี้ขอลง
ตายแล้ว
ชาร์จเรื่องคุณซุดเดี๋ยวซับให้
โอเคเจอแล้ว
ปืนพังปืนพังปืนพัง
ปืนพังแล้ว
เชฟเท่นนะอยู่ไหน
ลงไปแล้ว
ทรมานมันทรมาน
เอา
เหลาวันเหลาวันเหลาวันเออเหลาวันเหลาวันเหลาวัน
จริงๆเส้นคันใหญ่แล้วยิงไอ้อะไรนะ
เหลาวัน
รถแก๊สคันใหญ่อะยิงโดนกันเน่
เหลามันเหลามันเหลามัน
โอ้แม่งโดนแก๊ปผ่านอีกแล้วเออแรงได้อยู่
ถ้าเราเข้าตอนนี้จะเจอพวกมันพอดีนะประกบหน้าหลังเลย
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ
เฮ้ยไม่มีมิกว่ารอบนี้
ดูฝั่งนี้ไปเดี๋ยวเอาไปข้าง
รถตีตะขาบ
ผมจับไม่ได้นะเพราะว่าตึกหมดเลย
อ๋อนู่นเสียงอยู่หลายอีกฝั่งตึก
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กำลังไปช่วยแป๊บนึงอดทนไว้
คนเก็บล้มมาโอ้โหไม่ต้องแล้ว
ว่าเฮียจัง
อารมณ์ก็คล้ายผมโดนยิงแต่เก็บได้หมดอะไรไป
ลองไว้ก่อน
ลองไว้ก่อน
ใช่ต้องหาคนช่วยนะ
ยังแถวนี้
แฟงเลยวันนี้
เรียบร้อย
โอ้โหตัวละเม็ดเลย
ตัวที่สามเนี่ยนะ
เอ้ยตรงจุดเดิมจุดเดิมตรงนี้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 
แป๊บนึง
โซเวียตสุพรีม
เอาจริงไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยก็ได้มั้ง
ไปจอดรอฐานให้มันรู้เรื่องเลย
โอ้โห
การนี้ต้องช่วยแล้วแคนนอนบิดผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าวว้าว
ตรงนั้นเลยฮะ
จะเก็บกันเร็วไปนะบางที
นี่มันมีเมื่อกี้ได้ยินเสียงเอจากแถวนั้น
ไม่เป็นไรอยู่ฝั่งตึกนี้อยู่ฝั่งตึกนี้
ลูกเอ็มพี
เฮ้ยชิบหายตรงนี้
หรือเปล่าวะ
มันมีเอสเอไซแดม
สรุปคุณซุปตายต่อหน้ากูเลย
ปานหันซ้ายหันซ้ายมันอยู่ทางซ้าย
สวย
เฟนหนีกันอ้าเอ้ยเยี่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 ย
กูไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยฮัลโหล
เอาป่านได้
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
หัวไปที่โว้ย
ไม่โดนยิงล้อเลี้ยวไม่ได้
อันนี้ใครเอ่ย
เพื่อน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 ใจเย็น
เพื่อนเองนะ
เอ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 ตรงบีครับ
อยู่บีอยู่บีถนนบี
ไปละ
เดี๋ยวคันเดียวเองจังหวะนี้จัดแล้ว
สีลูกเลย
อัดเทียนไปเลย
สีลูกเลยอัดเรียงเลย
เยอะกูเหรอ
มันต้องโดนสักลูกอะวะ
กล้าเยอะกูเหรอ มันอยู่ไหนวะ
อยู่ถนนนั่นแหละนั่นไงนั่นไงอยู่แล้ว
โอ้โหโอ้โห
รู้สึกจะตายตั้งแต่ลูกแรกที่เสียงที่
เออตายเดี๋ยวลูกเหล็กอะ
ตุ้มลูกเหล็กอะตุ้มตุ้มตุ้มมันไม่มีครับ
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ไดเวอร์ดาวไดเวอร์ตายไดเวอร์ตาย
ด้านข้าง
ที่ยิงแคนนอนพังไปสองอันมั้ง มันมีสี่กระบอกยิงพังไปสอง
279ตรงนี้
เฮ้ยเอ้ยข้างกันคุณตุ๊ดขวามือจากไอตัวเอเป็นรถถังC2 C2 ครับมันกำลังเข้าไปหา
เก็บไอ้ชิ้นนี้ก่อนกัน
279 279ตรงนี้
ใจเย็นนะกำลัง
C2อยู่ตรงเอเลย
สวย
มันกำลังเล็งผมอยู่
มีเสียงรถอยู่ที่
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
เซเบอร์เซเบอร์
279ไหนนะ
อยู่ตรงที่ผมตายเลยด้านหน้านิดนึง
เซเบอร์ไม่น่ากลัว
อยู่แถวโฮโยมมาร์คอยู่แถวนี้แหละ
ไม่รู้เป็นเซเบอร์รุ่นไหน
หามุมยิงครับ
รุ่นแรกเลยฮะน่าจะ E5 เลยเพราะว่า
ปีกเหลืองนี่หว่าปีกเหลือง
ตีสองล่วง
เหลือ
สอง
เซเบอร์
279อยู่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
แน่หน้าคุณตุ๊ดอะ
อ๋อนี่
ลงไปช่วยอย่างเงี้ย279
เราได้เปรียบแล้วนะ
รอยิงเครื่องบินเองเลย
279 279เรายิงมันจะผ่านไล่หัวเลย
เดี๋ยว
247
มันต้องสับกันเนี่ยเอารถถังให้จะผ่านจริง
ที่ไหนว่า279หาเจอไม่เจอ
มันอยู่มันหลบเป็นซอกบ้านแล้ว
ชิบหาย
เราอยู่ข้างบนใช่ไหมบนนี้ใช่ปะ
บนนี้ครับบนนี้ครับ
โอเค
นั่นไง
ตามสปอนก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ตะกี้เหมือนมันถอยลงไปแล้วนะอ๋อเนี่ย
ใช่มันถอยลงไปในบ้าน
สวย
สวยงามไปทั่วมา
แรงแรงซะนานเลย
เอาชัวร์ๆไง <laughs> กำลังคิดอยู่เอ๊ะจะยิงหลังป้อมไม่ฟืนมันพังหรือว่ายิงมันตายเลย
อ่ะเดี๋ยว
เอาจูนเอา
ออโต้จูน
มา
เอาอะไรมา
ฮอตไปแอบก่อน
เพื่อ
ก็ด่านมันไกลไงมันด่านที่โล่งไง
มีสักอย่างเป็นรถ
ที่เหลือไปซีครับชัยปอนชัยรถจูนครับไปซีครับ
โอเค
ไป support รถถังกันเถอะคุณน็อต
กูว่าแล้ว instinct ถูก
เครื่องบินในเรดาร์หนึ่ง
ผมเอง
ใช่บินกลับมาแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้ละ
ระวังวาโตด้วยวาโตบินกลับมาแล้วมันเจ็บหนักไปแล้วอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้วครับ
ใครยิงผมใครยิงผมเฮ้ยใจเย็น
เอาเดี๋ยวนะคุณทัน
ตัดทัทุยโดนออบเจกต์สอยไปแล้ว
ใช่
เอ้าเดี๋ยวไอ้เหี้ยคุณทันนี่หว่า
คุณทัน
เขาบอกแล้วว่าผมไอ้ข้างหลังผมสองลำมายิงไปที่
ไอ้ที62รออ้วด้วยอ้วช้า
ยึด
ยังไม่ได้อัปเดตเครื่องยนต์
ยึดซีเสร็จแล้วมาทางบีนะครับ
สักครู่เดี๋ยวบินกลับไปหา
โอเคอยู่ผ่านยึดแล้วเดี๋ยวไปเสริมบีเลยก็แล้วกัน
กระสุนสเตลวาโตอีกลำหนึ่งผมมาแล้วเอาที่เจ็ดเห็นปะเอาที่เจ็ดเห็นปะ
โตมาแล้วเหรอ
เอาตัวตายแล้ว
สวย
โอ้โห
ตกใจว่าในอยู่2ปอนด์
โอ้โหไปแรกว่ะ
ช่วยรัตทุยไม่ทันช่วยข่าวไม่ทันโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีจ้า
หนูเอาตัวรอดเก่งแล้วนี่ช่วยทำไม
ทำไมมันไม่มีชื่อขึ้นวะเมื่อกี้ก็ยิงยับเลยอ่ะ
มันชื่อไม่ขึ้นนะครับก็บอกเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่ามีคนยิงใส่มีเพื่อนเรายิงใส่ผมอยู่
ที่ไม่ขับติดไปแล้วเฮ้ยเครื่องบินอีกหนึ่งเครื่องบินหนึ่ง
โอเคตายแล้ว
มาเขาว่าลงไปยังครับ
ยังครับผม
พี่ชายจากไหนวะ
โอเคนั่นเหลือมาเขาว่า
ยังไม่เห็นเลยครับโอ้ที62ลุยข้างในเลยเว้ย
มาเขาว่าลำสุดท้ายไอ้มาเขาว่าคันสุดท้ายเครื่องบินอีกสองวาตัวลงมาแล้วเหลืออะไรวะ
ตอนนี้ตีตะขาบพังฮะตีตะขาบพังกระสุนจะหมดแล้วด้วย
เหลือ B2
รู้สึกผิดจังที่ยิงใส่คุณนัท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ วันหลังก็ฟัง
ทั้งคู่อ่ะผมก็ยิง
วันหลังฟัง
อะไรนะเอยิงไปโดนเครื่องบินเหรอ
แต่น็อตบอดอะไม่น่าให้อภัยเท่าไหร่เรดาร์ก็บอกนะ
อยากใส่ยับ
มีแค่ส่วนตัวป่ะนี่
ไม่เจอคนเนี่ยคนเยอรมันยังอยู่หรือเปล่า
คุณเยเกอร์ยังอยู่
IU แต่ IU realistic แป๊บหนึ่งจะเสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวคุณมาแทนที่ผมได้เลยเดี๋ยวผมไปแล้ว
แทนที่นี่คือตัดครึ่งนึงแล้วมาแทนเลยใช่ไหม
เป็นไงล่ะโดนคนเยอรมันเล่นใส่
โอ้ที่ว่าผมจะไปสลีป
ตัดครึ่งตัวเหมือนบอกกันเลยใช่ไหมคุณเยเกอร์
อย่าเล่นมุกยากๆนะเดี๋ยวเขาไม่ get
โอเคครับผม
สลีปมันก็นอนไม่ใช่เหรอ
มีข้างหน้าเราไม่ใช่คุณฮันหรือเปล่า
ของมันแน่นอน
เฮ้ยอย่ายิงปืนเล่น
เฮ้ยสองเครื่องยนต์ไม่ใช่คุณฮันแน่นอน
เฮ้ยผมก็สองเครื่องยนต์นะ
คุณฮันเหรอหยุดหยุดคุณนัทหยุดยิงหยุดยิงก่อน
Bomber
ฮะอะไรนะ
Bomberman
โอ IL อ่ะ
โอ้
มีตัวมาซีนะแต่ไม่ทราบกี่ตัว หยุดเสร็จแล้วถอย
นั่นกระสุนฟิลนะปล่อยเขายิงไปเถอะ
กูระเบิดลงมาจังเลย
IL 28ล่วงไปแล้วนะ
สุดซีไม่เออนี่ไง หาย
ก็ยังเอาสาฆ่าคนได้เนาะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรครับผมซียึดได้แล้ว thank you มาครับแรด
แต่มันมีตัวมาพี่คันหนึ่ง
เดี๋ยวไกล
ในบีก็มีเข้านะ
โอเคครับ
แสดงว่ามันถม B เข้า C
เครื่องบินตัวนี้ยังเห็นแค่ลำเดียวนะมันตายแล้วคุณน็อตยิงตายแล้ว
รีบเข้า A นะครับผม
ตรง A เป็นมีเป็นแบบ light tank นะ
ฮะ
arty มันลงแล้วอันนี้ได้เต้ยตรง B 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 เป็น light tank
อ๋อ B โอเครับทราบรับทราบ
เขียนเล็ก
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรโผล่
สวยเก่ง เชียร์เล็กตะโกนก่อนตะโกนก่อนแล้วยิง
อันนี้น่าจะเป็นคุณทันแน่ๆเลย
เฮ้ยโอ้โห object 279 279สวยโอเค
ผมรอคอ service เจอร์ใช่ครับใช่ครับผม
โอเคครับ
I may leave I may leave
โอเคแต่
โอ้ยปอนมาว่ะเว้ย
ผมกำลังจะ
มีปอนเฉิดฉายว่ะ
โอเคในเวอร์ชัน
ไม่ทันพูดจากความตายแล้วเลย
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
น่าจะอยู่ในบีพี่อยู่ในบี
ไม่น่าชมแม่งเลย
ถ่ายปุ๊บไปยี่กูดับเลย
ชมปุ๊บชีวิตหายเลย
ตรง mark เหรอ
โอ้โห
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
ไอายุผ่านข้างหลังมึงเลยอ่ะ
มันอ้อมมาแล้วมันอ้อมหลังพี่ระวังด้วย
เฮ้ยที่หายมีเอคันนึง
ผ่านจริงพี่ทุดข้างหลังพี่เลย
ออบเจก
ยิงเลยยิงเลย
มีเอคันนึง
เออตาย
โอเค
ร้อย
อยู่ประมาณ
โดนผมลูดไปแล้ว
อยู่ตรงนี้
รูดเป้าแบบไมเคิลแจ็คสัน
ลูดแบบคุณทันในวันนั้นเลย
มีเออยู่ตรงนั้น
ยูพัทและตายแล้วยูพัทและตายแล้ว
ลูดและ90แบบคุณทันเลย
กูไม่น่าพูดให้ไอ้ปอนมันเฉิดฉายเลยว่ะ
มีตัวหนึ่งนะ
ไม่น่าพูดเลย
โยไกโยไกเห็นแล้ว
ครับแล้วเปิด
เหลือ3คนเหลือ3คน
ตายไปแล้วไม่รู้โดนเปล่า
ไม่โดน
เกผ่านล่วงเกผ่านล่วง
ล่วงแล้ว
เกล่วงแล้ว
เหลือ2คนเอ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 อยู่กลางซ้าย
มันมาตรงไหนวะ
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
โอ้สองคันสองคันสองคันพี่สุด
อย่าวนอย่าวนเห็นแล้วเห็นแล้ว
กำลังเล่นกำลังเล่น
อยู่ด้วยกันอยู่นะเปิดเลยปี62อยู่กันแล้ว
ติดบ้านติดบ้านติดหลังคาบ้าน
โอเค
เหลืออีกหนึ่ง
แล้วพ่ออีกตัวหนึ่ง
อย่าวนไปแล้วกำลังไปฆ่ามันเรียบร้อย
ระวังระวังไฟระวังไม่ไฟ
เคลียร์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 
เคลียร์
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กำลังจะพูดเลยว่าตาสุดท้ายแล้วขอหน่อยเถอะโอ้โหโดนสวนเลย
เดี๋ยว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 ลุงไม่ใช่ละลุงไม่ใช่ละ
เฮ้ยพี่ตุ๊ดอาร์ตี้ลงพี่อาร์ตี้ลงอาร์ตี้ลงพี่
กูโดนยิงแล้วยูพาร์ทหนีไป
พี่ตุ๊ดอาร์ตี้ลงพี่อาร์ตี้ลงวีหนึ่งมันลงพี่วีหนึ่งมันลง
ผมไปนอนแล้วขอให้โชคดี
ครับผมครับฝันดีครับ
โชคดีมีชัยโชคชัย
ฝันดีและก็อยากกลับมาอีกหน้า
โอ้ได้เลยมิสเตอร์ฝรั่งอ้วไม่กลับมาแน่นอนไว้พรุ่งนี้เช้ากูจะมาใหม่
ยังไงล่ะเจอคุณเจเกอร์เข้าไปเจอมิสเตอร์เจเกอร์เข้าไปมิส
เตอร์เจเกอร์โอ้ยน้องแรด
แม่นยำดีมากเชมเมทัล
เรือเครื่องบินแล้วผมตอนนี้บินขึ้นจากระเบียงเรียบร้อย
ไม่นะเหลือคันเดียวคันเดียวไม่รู้อยู่ไหน
อยู่นี่
เครื่องบินครับ
โอเคตายผู้ดี
ครับผม
ชนะก็มาอยู่ทางนาที55
แถม
เอ๊ะเลยอยู่คันนึงนี่เลยอีกคนนึง
เครื่องบินครับเครื่องบิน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 
เดี๋ยวนะซูดเมื่อกี้บอกว่ามี object ใช่ไหมทำไม object ไม่มีสักคันเลย
ไม่ก็ตอนตะกี้มันเจอนี่
ไม่รู้นี่เปล่า object ไปเล่นอย่างอื่นแล้ว
เนี่ย object เนี่ยที่คุณหมายถึง object คนนี้ป่ะเดี๋ยว
คุณสัญญาตะกี้เนี่ยคุณเกือบทำให้ผมตายนะ คือชื่อคุณอะอยู่หลังศัตรูพอดีเลยอะผมนึก
<laughs>
เกือบตายแล้ว
สู้กับคุณบิ๊กเลยเพราะว่ามาประสบการณ์
ไปไหนดี
ยิ่งเลอะยิ่งมากประสบการณ์นะ
ลิงอยู่
ตามนั้นนะครับ
อยู่แถว BC ครับผมให้แรดไปทาง C แล้วก็คุณบิ๊กก็ แล้วแต่ทาง
ผมไหลเดี๋ยวผมไหลเป็นน้ำเลย
โอเคครับผม
สักพักแม่งอะไรวะแล้วแม่งยิงแล้วหย่อนช่องมาใช่ไหม
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ชิบหายหลังเอาเดี๋ยว
วอตูร่วงครับวอตูร่วง
ดีมากไอ้โง่
ไปดีกว่าราคาเปิด เปลี่ยนที่
เป็น
เปลี่ยนโรงงานเปลี่ยนโรงงาน
เนี่ยระเบิดระเบิด
วันนี้ก็พยายามจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้มัน
หยุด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 รัดแคมป์หยุดหยุดหยุด
แล้วหยุดแล้ว
เห็นสังกะสีด้านบนไหมนั่นแหละช่วยคุณได้
เหรอ
ช่วยนิดนึงก็ยังช่วยวะ
พอดีตรงนี้ค่อนข้างวุ่นวายครับแป๊บนึง
ไอ้นี่ไงยึดฟรียึดฟรี
มันเลือกว่ากระเบื้องไม่ใช่เลย อ้าวเหลือสองคันแล้วเนี่ย
เครื่องบินครับเครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินมันร่วงหมดเลยใช่ไหม
เหลือสองเครื่องบินเหลือสอง
ดีมาก
เครื่องบินสี่ลำลุมซิเมท่าลำเดียวเงาไง
แล้วเป็น bomber แล้ว
มันยิงทะลุเข้ามาโอ้เกือบ รอดอีก
ยังรอดอีกวะ
อ้าวแล้วมันก็ตายไอ้โง่
ไอ้ฝรั่งคนที่ซาเวจจังเลย
และดูมรสุมชีวิตเยอะเนาะ
ทิ้งบอมภาษาอะไรแล้วก็ตายเนี่ยไอ้โง่
บันไซครับ
เน็ตคาวาแกนกูแม่งมรสุมชีวิตเยอะเนาะ
ไอ้แรดสุดๆแรดแรดสุดๆ
พี่สุด
เขาเป็นพระเอกพี่
มาแล้วมาแล้วใช่ไหมอ้าวไม่ใช่นะเพื่อน
ใช่ไม่ใช่
เครื่องบินไม่มีครับเครื่องบินไม่มีครับ
โอเคคือไม่มี
เฮ้ยชิบหายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยูพาร์ทช่วยหน่อยโอ้โหเยอะเลยตรงนี้ยูพาร์ทยูพาร์ท
โอ้โห
ตรงนี้สองตรงนี้สองตรงนี้สอง
วุ่นวายเนาะ
ยิงไม่เข้าเฉย
ไปช่วยทางนั้นดีกว่ารัดแคม
วุ่นวายเนาะ
Help me help me help
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่
ทางนั้นต้องการความช่วยเหลือ โอ้โอ้ยโอ้ยโทษทีโทษที
help help
ยิงอยู่ยิงอยู่ด้วยกี่ผาดนี่แหละ
help help
เอไปช่วยเลยเอไปช่วย
โอ้ยมุมอับจ้า
มันอยู่หลังหินจ้าคนละฟากกันเลย
แน่นอน
มีไฟถึงในสาม
ได้เป็นไดเวอร์
เอ้ยพี่ไอ้พี่นะมีตัวไม่เสริมมีตัวไม่เสริมตรงนั้น
ตัวสองตัว
นี่ฝั่งซ้ายมาเหรอ
มีตัวไม่เสริมตรงนี้ตรงนี้เข้าอุโมงค์มาแล้วเข้าไปหาพี่สุดแล้ว
โอ้ไม่ตาย
จะไม่เห็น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 ใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
แถวนี้อยู่แถวนี้
ใช่ใช่จะไม่เห็นจะไม่เห็นจะไม่เห็นเฮ้ย ฮะ
แล้วพอ
อ๋อไม่มีอยู่หลักดักหลักหินโอ้กำลังจะยิงเลยพอดีคันนึงโอ้
อยู่นี่ตัว
มุมไม่มี
ตายแล้ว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 
เรียกผลทุกคันเลยแล้วไงว่าฝั่งมัน
เยอรมันเยอรมันจงเจริญ
กำลังคือเห็นเรือผ่านแล้วนะ
เฮ้ยเอสอง
มาทางซี
โอ้ยเชี่ยโดนโอ้โหโดนเฉย โดนปลายหางผมล่วงแล้ว
A ยิงมาทาง C
อยู่ทาง C ตัวหนึ่งทาง B ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งผมยังไม่เห็นเลย
โอ้247กูว่าละ
247ตรงไหนเอ่ย
247อยู่ตรง C ครับ
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กำลังไป
ใจเย็นน้องชาย
โอเคชิบหาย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 
ใจเย็นๆนะน้องชาย
ตรง mark ตรง mark เหลืองตรง mark เหลือง
เอากดผิด ไม่ใช่จะซ้อมแต่ยิงกดผิด
Cannon barrel
C โดน C โดนใครมี arty ลงหน่อยครับใครมี arty ใครมี arty ก็ลงหน่อย
C เป็น247เด้อ
รับ
A เคลียร์ไหม A เคลียร์ไหม
A มี Leopard ตัวหนึ่งครับผม
M X A
อ๋อ M
A M X 30ฉันได้เกียรติเจ้านำเจ้าหนา
โอเคมี20 มมอยู่
มันปืนมันแตกไปแล้วนะแต่มันน่าจะซ่อมอยู่นะตอนนี้
ซ่อมเสร็จแล้วว่าเวตอนนี้
ตอนในหน้าวิจัยไม่เต็มมันเลยอืดนิดหน่อย
ไม่สงสารอัวเลยเนาะ
เอาสองคันกำลังเหนื่อยนะ
ไม่สงสารไอเลยนะ
เยเกอร์ทำดีแล้ว
เห็นเรือผ่านแล้วจะออกไปยิง
247 247วิ่งรีขับเลยก็ได้
อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่ามีระเบิดอยู่ตรงนั้น
ใช่แล้วฝั่งนู้นระเบิด
ตรงนี้รถบางทั้งคู่เลย
อยู่นี้ดีกว่า
ก็ใช่ไงดิ
อยู่นี้อยู่บนนี้
นี่อยู่บนหัวผมเนี่ย
ยิงได้ได้
โอ้ยโอ้ยหลังก็มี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 
ปืน13 มิลนะยิงเข้าไป
คอนวอยคอนวอย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปตอ
เดี๋ยวปตอครับปตอ
มันยิงแกนไม่เข้าคนสุดใช้13 มิลยิงเลย
ปตอเมริกาเปล่า
SCA ครับผม
ฝรั่งเศส
อ๋อฝรั่งเศสระวังแล้วกัน
โอ้โหแต่ว่ามันใช้สลักเยอรมันอะ
อ๋อ
วีชี่บอกพี่วีชี่บอกวีชี่ฝรั่งเศสวีชี่
ฝรั่งเศสวีชี่
ระวังนะ
ใช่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 
ไทย16ระวังนะปืนฟอลคอนนะ
ฝรั่งเศสวีชี่ไงเออ
ฟอลคอนเอเอ็กเป็นคนแรงเลย
โอเคกำลังยึดซีกลับ
มันหายไปไหนไอ้นั่น
ตรงนี้
มันหายไปไหนวะ
แพนเตอร์อยู่ฝั่งซ้ายแก
ทางซ้ายเลย
ทาง11 นาฬิกา
รับทราบ
ระวังระวังระวัง
ฟังจากเสียงรถนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอเคตัวสุดท้ายครับผม
อยู่แถวซีครับผม
โอเค
ตรง12 นาฬิกาหันปืนทิ้งไว้เลย12 นาฬิกาตัวรถ
แคป A ไปเลยครับผม
cap A เลย cap A เลย
นี่มันเป็นปฏิบัติการอะไรวะเนี่ย
โอ้เจ็บ เจ็บ
มันอยู่ในซีขอย้ำมันอยู่ในซี
งั้นปล่อยให้สองนั้นเขาจัดการไปแล้วกันเรา
เสียงอยู่นี่
เอ็มเอสขับเอ็มเอสขับตรงไปแล้วก็หักปืนไปทางซ้ายรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกช่องนึงอีกช่องนึงอีกช่องนึง
เสียงอยู่แถวนี้
อยู่ช่องหน้าอยู่ช่องหน้า
เอ้ยมันมาซ้ายมันมาซ้ายเจอตัวอยู่นี่อยู่นี่เจอ
เอ็มเอ็มวิ่งขึ้นไปดัก มันไม่ได้เล่นแกเอาเลย
เจ็บแล้วไม่จ
เฮ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยใส่เครื่องยนต์มันแรงเดียว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละชนให้มันเอ้ยไม่ต้องชนต่อไม่ต้องชนต่อโอเค
ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลย
มึงกระทืบเอนะครับ
โอ้โหกระสุน
ล้าง ย้ายข้าตาย
ร้อย M247 สวยครับสวยเก่งมากครับ
ปืน20 มมยิงคลังระเบิดเลยพี่
เรียบร้อยแล้วเลย
อุ้ย
เอายังไม่ตายแต่
เอากลับมากลับมา
อ่า
มีไฮโดรลิกมีไฮโดรลิกกลับมา อ้าว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ในป่าซ้าย
ตายแล้วไอตายแล้ว